กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ ครั้งที่ 25 วันที่ 26 พฤษภา ตอนที่ 1.1 ต่อครับ บทที่ 17 บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมะนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นจึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละ ว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการนี้แล 18 บทสวดกิณหปัจจเวกขณ์แปล <coughs> โทษครับ Jarādhammomhi jarā anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไม่ได้ Byādhidhammomhi <coughs> โทษครับ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavismiṃ. เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด 19 บทสวดเทวตาอุยยนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbaṃ. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanā hotu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, ca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. บทที่ 20 บทสวดเทวปฏิณคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā ca navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggaro, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. 21 บทสวดสัพพติทานคาถา Paññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นที่ส่วนบุญและนี้และทั้งหลาย ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว Ye pitā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā, aññe majjhattaverino. คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมารดา ข้าพเจ้าเป็นต้น ข้าพเจ้าเห็นหรือแม้ไม่เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นๆ Sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā sattarattā bhavābhave. แลมีเวรมีตั้งแต่ในโลก คุณสาม คุณสี่ ขันธ์สี่ ขันธ์หนึ่ง ขันธ์ห้า ท่องเที่ยวอยู่ในภพใหญ่ Yā yaṃ ye pattidānaṃ anumodantu te sayaṃ, ye ciyaṃ sampayānti devā sataṃ nivedayuṃ. สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาบุญเถิด ก็สัตว์เหล่าใดยังไม่ทราบการบุญของข้าพเจ้านี้ ขอทั้งหลายแก่สัตว์เหล่านั้น Mayā dinnānaṃ pamunnaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางเกษม ขอความดีของสัตว์ทั้งหลายจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งความอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์แห่งคำสอนทั้งหลาย สาธยายมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถานี้ ขอสุขเกิด ขอให้พ้นทุกข์ภัยทั้งหลายทั้งปวง ขอเจริญรุ่งเรืองธรรม ขอเทพเทวดาอนุโมทนาสาธยายและธรรมะ และเพื่ออนุโมทนาผลของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า คดีหน้าโดยพระมูลนิธิอนุโมทนาขึ้น และที่จะสร้างในอนาคต จงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระฤทธิ์และคำมงคลในพระคาถา จงสำเร็จทุกประการเทอญ